ขอกล่าวคำว่าสวัสดีผู้รอดชีวิตในเกม Last Day on Earth กันทุกคนนะครับผม ภาพที่ค้างอยู่นี้นะครับเป็น บอทมาปล้นบ้านเรานะครับมันก็หยิบหอกไปนะครับสิบสามชิ้นนะครับแล้วก็ปืนใกล้พังอีกสองกระบอกนะครับ หอกที่ผมทำไว้นะครับเป็นหอกล่อบอทนะครับเพราะบอทจะเห็นหอกสำคัญ กว่าแทบจะทุกสิ่งนะครับ แต่ก็มีน้อยครั้งครับที่มันจะหยิบอย่างอื่นที่ผมทิ้งไว้นอกบ้านออกไปนะครับเพราะว่าพื้นที่ในการ เก็บของสำคัญผมก็มีน้อยครับไม่ได้ทำกำแพงแถมใช้อะไรมาโปะ แปะบ้านให้บอทเจาะไม่ได้แค่นั้นเองนะครับผม จากนั้นเราก็วิ่งออกมาดูบ้านนะครับตามรอยเท้าไปนะครับว่า บอทบ้านมันชื่อว่าอะไรนะครับแล้วเราก็เก็บชื่อบ้านเข้าไปพิมพ์ search ใน YouTube นะครับเพื่อที่จะหาดูว่าในบ้านเขามีอะไรน่าเก็บนะครับเพราะว่าแต่ละรอบแต่ละครั้งเราก็มีความต้องการที่แตกต่างแต่ละคนก็ต่างกันนะครับผม เราก็ต้องไปดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรข้างในนะครับเราต้องใช้อะไรไปบ้างนะครับ เพื่อความง่ายและก็สะดวกในการ เก็บทรัพยากรจากบ้านบอทกลับมาบ้านเรานะครับผม เพื่อให้ทำการฟาร์มง่ายและไม่กดดันผมก็จะทำอาหารเพื่อลดเสียงดังในการปล้นบ้านบอทไว้ด้วยนะครับที่โต๊ะอาหารนะครับผมค่อยไป ทานนะครับแล้วมันจะช่วยทำให้เรา ลดเสียงดังลงนะครับ เราทำอะไรก็ จะเสียงดังน้อยลงทำให้เรา คิดหาวิธีหรือว่ามีเวลาในการปล้นมากขึ้นนะครับผม เท่าที่ไปไล่ดูข้อมูลมานะครับบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับแล้วก็มี ห้อง ไอ้กำแพงเหล็กแต่เห็นเขาบั๊กหลายคนบั๊กเข้าไปนะครับแต่ผมไม่ค่อยมีเวลามาบั๊กนะครับเพราะว่าบางทีก็ทำบั๊กเข้าไปได้บางทีก็บั๊กเข้าไม่ได้นะครับ กลัวจะเสียเวลาเปล่าๆนะครับผมก็จะใช้ ซี โฟร์ เจาะแค่เอาของที่ต้องการแค่นั้นนะครับ ของที่หมายตาว่าจะเอาต้นๆในรอบนี้ก็น่าจะเป็น แอลกอฮอล์นะครับ คิดว่านะครับ หรือขวดเหล้านั่นเองนะครับ จะเอาไปทำระเบิดนะครับระเบิดขวดนะครับช่วงนี้กำลังมานะครับ ผมว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับผมนะครับเพราะว่าผมก็ ใช้เยอะเหมือนกันนะครับค่อนข้างขี้เกียจในการฟาร์มในการหานะครับ ถ้ามีเยอะๆได้เยอะๆแบบนี้ก็คิดว่าจะเก็บเลยนะครับ ในการตายแล้วกลับบ้านนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยฟาร์มนะครับ ก็น่าจะไม่เข้าใจนะครับถ้าเราตายแล้วก็จะสามารถนำของที่บ้านบอทกลับไปได้แปดช่องนะครับติดท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับกลับบ้านได้นะครับ แล้วเราค่อยกลับไปบ้านบอทได้หนึ่งรอบนะครับเราสามารถตายที่บ้านบอทได้แค่รอบเดียวนะครับถ้าตายอีกรอบบ้านบอทหายแล้วก็ของเราก็หายไปด้วยนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับก็ไม่นับว่าคุ้มเท่าไหร่นะครับ เต็มสิบขอให้ ห้าแต้มแล้วกันนะครับเราก็ได้แค่แอลกอฮอล์ดีกรีสูงที่คิดว่า สำคัญ กับเรานะครับในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเราก็ไล่ทำระเบิดขวดอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไม่ได้ทันไปลงที่ขนส่งเลยนะครับน่าจะ รอ ทำ quest ไล่ของ โดรนไปก่อนเรื่อยๆนะครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรกับโดรนเลยนะครับเพียงแค่ สร้าง โต๊ะชาร์จแค่นั้นเองนะครับผม ยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวมาลงพูดคุยกันต่อนะครับใครมีอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาแนะนำกันได้นะครับเหมือนเล่นใหม่เลยนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามพูดคุยกันนะครับผมขอขอบคุณครับ